Bright ในปี 2017 โลกที่เราอาศัยอยู่ไม่เหมือนโลกของพวกเราในทุกวันนี้ การอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์ อาร์เอลและเฟยกลายเป็นเรื่องปกติในสังคม การแบ่งแยกทางชนชั้น และความรุนแรงกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในเมืองใหญ่ ๆ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ ดาลี ตำรวจที่แผนกปราบปรามอาชญากรรมได้รับการจับคู่ทำงานกับนิก อาร์คนที่ได้รับการเข้าทำงานในหน่วยตำรวจแม้ว่าจะมีความขัดแย้งจากเพื่อนร่วมงานของเขาที่ไม่เห็นด้วยกับการที่อาร์คในตำรวจ เนื่องจากความแค้นเก่าที่เกี่ยวข้องกับเชื้อชาติของอาร์คในอดีต วันหนึ่งวอร์ดและจาคูบี้ได้รับภารกิจให้ตอบสนองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องพักที่น่าสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์ เมื่อพวกเขามาถึงพวกเขาพบกับติก้า เอลฟ์ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งถือไม้กายสิทธิ์อันทรงพลังที่มีเวทมนต์ที่สามารถทำลายล้างโลกได้ ติก้าอธิบายว่ามีการค้นหาเกี่ยวข้องกับการใช้ไม้กายสิทธิ์และมันเชื่อมโยงกับการทำนายของการฟื้นคืนชีพ ซึ่งผู้ที่ควบคุมไม้กายสิทธิ์จะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลก หลังจากนั้นการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ชั่วร้าย และกลุ่มผู้เชื่อมโยงกับกลุ่มอาร์คที่รุนแรงในเมืองเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น วอร์ดและจาคูบี้ต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องติก้า จากกลุ่มคนที่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์เพื่อนำไปใช้แผนการร้ายของพวกเขา ทั้งสองต้องเผชิญหน้ากันกับการขัดแย้งภายในตัวเองและการปะทะกับศัตรูที่มีพลังเวทมนต์ที่สามารถทำให้การต่อสู้ของพวกเขากลายเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของตำรวจธรรมดา วอร์ดและจาโคบี้ถูกลักพาตัวไปสู่การเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตราย พวกเขาได้พบกับนาดิน มือสังหารมืออาชีพที่มีภารกิจในการยึดไม้กายสิทธิ์ แต่กลายเป็นพันธมิตรที่ไม่คาดคิดในภารกิจนี้ เธอไม่เพียงแต่ต้องการไม้กายสิทธิ์ แต่เธอยังมีแผนการลับที่เชื่อมโยงกับองค์กรร้ายในโลกใต้ดิน จาโคบี้ซึ่งเป็นอาร์คต้องพยายามรักษาความภักดีต่อเพื่อนร่วมงานของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องทำหน้าที่ในการปกป้องวอร์ดจากภัยอันตรายที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ศัตรูที่แท้จริงปรากฏตัว The Dark Lord ผู้ที่ต้องควบคุมไม้กายสิทธิ์เพื่อที่จะฟื้นคืนชีพและทำให้ลูกของเขากลายเป็นวอร์ด จาโคบี้และกาต้องร่วมมือกันเพื่อหยุดยั้งการฟื้นคืนชีพของ The Dark Lord ซึ่งเป็นการต่อสู้ที่ต้องใช้กันทั้งกำลังและเวทมนต์ระหว่างการต่อสู้ จาโคบี้ต้องเผชิญหน้ากับการเลือกที่จะยอมรับตัวตนของเขาในฐานะอาร์คหรือไม่ ในช่วงเวลาสำคัญ จาโคบี้ต้องตัดสินใจที่จะช่วยวอร์ดโดยการยอมเสียสละตัวเองเพื่อให้วอร์ดสามารถปกป้องไม้กายสิทธิ์และหยุดยั้ง The Dark Lord ได้ ในขณะที่วอร์ดเริ่มเข้าใจถึงการมีอยู่ของจาโคบี้ในฐานะเพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่เขามีเกียรติ แม้ว่าเขาจะมาจากเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกันก็ตาม หลังจากการต่อสู้ที่รุนแรง พวกเขาสามารถหยุด The Dark Lord และรักษาความสมดุลของโลกไว้ได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวอร์ดและจาโคบี้กลับมาทำงานในตำแหน่งเดิม แม้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับการต่อต้าน จากคนในสังคมที่ยอมรับการมีอยู่ของอาร์คในรูปมนุษย์ แต่การในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ว่าพวกเขาจะมาจากที่ไหนหรือเผ่าพันธุ์ใด การร่วมมือกันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำให้โลกนี้ดีขึ้น